พี่อยากมีเมียว่ะแขนกลน่ะมาทำให้พี่เจ็บผำหมดเลยผมเห็นใจจังเลยนะครับพี่ เอางี้ผมคิดอะไรออกแล้วล่ะเรามาสร้างเมียให้พี่กันเถอะครับ มีเมียแล้วเว้ยไม่ทนเจ็บผำอีกต่อไปแล้วเย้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  นี่ตกลงกูได้แฟนเป็นตุ๊กตายางเนี่ย ผมขอโทษจริงๆนะครับพี่มันก็ได้แค่นั้นแหละครับ ให้ไปซื้อน้ำเต้าหู้แค่นี้หายไปนานเลยนะไอ้ลูกเวร ได้ไหมครับได้ไหมครับแป๊บซี่แป๊บซี่บอกว่าแป๊บหนึ่ง ใกล้ได้ล่ะเอาเต้าหู้ที่สั่งไง จะได้กินไหมเนี่ย กูสั่งส่งเครื่องไม่ได้เอาเครื่องมอใส่ไปเว้ย ใครตอบผมได้บ้างอะไรคือความผิดพลาดของประเทศนี้ผมครับผมครับผมตอบได้ครับเฮ้อใช่แล้วครับคุณนั่นแหละครับ เอ๊เขาก็แค่ยกมือจะตอบเฉยๆเปล่าวะ <laughs> ใครมารู้ตัวแล้วเว้ย เป็นยังไงรสชาติอาหารพื้นบ้านนะมึง ก็อร่อยเลยนะใช่ไหมล่ะฮ่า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  แต่กูว่ามันแปลกๆอยู่นะเปียนแปลกยังไงวะ นี่ไงอาหารพื้นบ้านที่แท้จริงหากินยากเลยนะมึง ตกลงกูแย่งกับหมากับไก่เนี่ย ทำไมมีแต่คนด่าเรานะไม่เข้าใจเลยอ่ะแค่น้ำท่วมเองอ่ะ เราทำอะไรผิดไปหรือเปล่าเนี่ยน้อยใจจังกูมาสุราษฎร์เพื่อมาผักข้าวเอง คงเป็นเพราะไอ้คนที่อยู่แดนไกลแน่ๆเลยไปแล้วยังทำประเทศชิบหายอีก มึงนั่นแหละไอ้ควยเอ้ยมึงนั่นแหละมึงเห็นควยกูไม่ได้ไอ้สัส เฮ้ยล้อมไว้เลยล้อมแถวนี้ไว้เลยแถวนี้ต้องมีคนตายแน่นอนเอ้าทำไมเหรอครับท่านท่านรู้ได้ยังไงครับท่าน มันมีคนนั้นไง อ๋อคนนั้น ผมใช้ประจำมา Google อ่ะนั่นมัน Google ผมใช้ประจำมา Google อ่ะนั่นมัน Muggle ผมใช้ประจำมา Google อ่ะนั่นมัน Biggle ฮ่าปัญหาเยอะจริงไม่ใช้แม่งอ่ะ เดี๋ยวนะ นายกก็ดูพรฮับเหรอวะ